ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
วัดเจ้ามูลตั้งอยู่ที่ถนนจรัญสนิทวงศ์ แขวงท่าพระ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร เป็นวัดโบราณ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา และจากการเล่าต่อๆกันมา เล่าว่ามีเชื้อพระวงศ์องค์หนึ่ง มีนามว่า พระองค์เจ้ามูล ได้รื้อย้ายพระตำหนักของพระองค์ มาสร้างถวายเป็นกุฏิทรงไทย แบบสมัยโบราณ ถวายให้เป็นสมบัติของสงฆ์ เป็นที่อยู่ของพระภิกษุผู้เป็นเจ้าอาวาส และทรงเป็นผู้ริเริ่มสร้างวัดนี้ ชาวบ้านต่างพร้อมใจกันตั้งชื่อวัดนี้ว่า วัดเจ้ามูล ราชพงศาวราราม ปัจจุบันกุฏิที่สร้างจากพระตำหนักหลังนั้น ได้ชำรุดเสียหายไปแล้ว พระกรุวัดเจ้ามูล เป็นพระแท้ที่แตกกุมาประมาณ 50 กว่าปี ยังไม่มีใครเล่าลือถึงประสบการณ์มากมายนัก ด้วยจำนวนที่ค่อนข้างมาก รูปทรงไม่ค่อยสวย งานโดดเด่นสักเท่าไหร่ จึงไม่ค่อยเป็นที่กล่าวขวัญถึงกันนัก แต่ด้วยความที่เป็นพระแท้ มีประวัติบันทึกไว้สืบสาวเชื่อถือได้ว่า ผู้ปลุกเสกเป็นพระเกจิอาจารย์ระดับแนวหน้าของเมืองไทย จึงรอเพียงวันปรากฏประสบการณ์เท่านั้น นับเป็นพระเครื่องที่น่าสนใจอีกวัดหนึ่ง พระกรุวัดเจ้ามูลแตกกุออกมาในปีพุทธศักราช 2509 สาเหตุในการค้นพบมาจากในปี 2509 พระครูโสพล สมาธิวัฒน์ ได้ทำการรื้อถอนพระเจดีย์หน้าพระอุโบสถหลวงพ่อทับทิมเพื่อสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ ในจำนวนนั้นประกอบด้วย พระเจดีย์องค์กลาง1องค์ และพระปรางอีก2องค์ เมื่อทำการรื้อถอนพระเจดีย์หน้าพระอุโบสถ จึงได้พบพระเครื่องเข้าโดยบังเอิญเป็นจำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพระเครื่องเนื้อผง มีทั้งสีขาวและสีแดงแก่ว่านสบู่เลือด คาดว่ามีจำนวนนับหมื่นองค์ มีหลวงปู่โต๊ะและเจ้าคุณนอร่วมปลุกเสกอีกครั้งหนึ่ง พระกรุวัดเจ้ามูลเท่าที่มีการสอบถามจากผู้รู้ได้แก่ท่านเจ้าอาวาสวัดเจ้ามูล รวมถึงท่านที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนเปิดกรุต่างลงความเห็นว่าพระกรุวัดเจ้ามูลสร้างในราวปีพุทธศักราช 2460 ถึง 2465 โดยได้รับอิทธิพลการสร้างจากพระพิมพ์ ประภามณฑลข้างรัศมีของหลวงปู่ศุขวัดประคอมขามเฒ่า และผสมผสานกับพระพิมพ์เล็บมือของหลวงพ่อผ่องวัดคูหาสวรรค์ ซึ่งวัดคูหาสวรรค์ก็อยู่ไม่ไกลจากวัดเจ้ามูลมากนัก ดังนั้นรูปแบบและเนื้อหาของพระ จึงมีความใกล้เคียงกัน กับพระเล็บมือของวัดคูหาสวรรค์ พระกรุวัดเจ้ามูลสร้างโดยท่านอธิการเพ็งเจ้าอาวาสรูปที่5ของวัดเจ้ามูล และได้มีการนิมนต์หลวงปู่ศุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าในคราวที่หลวงปู่ศุขมาร่วมปลุกเสกพระปกใบมะขามที่วัดอนงคารามมาเป็นประธานในการปลุกเสกและยังได้นิมนต์หลวงพ่อผ่องวัดคูหาสวรรค์ผู้สร้างพระเล็บมือซึ่งมีความสนิทสนมเป็นสหธรรมิกกับพระอธิการเพ็งวัดเจ้ามูลมาร่วมปลุกเสกด้วย พระกรุวัดเจ้ามูลทุกพิมพ์ทุกเนื้อเล่นหาสบายใจ คือยังไม่มีการทำเก๊ออกมาแถมราคายังไม่สูงมากนักเมื่อเทียบกับความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังจากพลังคาถาอาคมของพระเกจิอาจารย์ระดับแนวหน้าของเมืองไทย ก็แน่อยู่แล้วว่าจะต้องมีพุทธคุณทางด้านเมตตามหานิยมโชคลาภและแคล้วคลาดเป็นเลิศ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่